สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการสมัครการใช้งาน Anyflip ค่ะ ไปที่ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า Anyflip จะเข้าไปที่ตัวแรก หรือไปที่ Sign up for a free account ก็ได้ค่ะ ไปที่ Sign up ค่ะ หลังจากนั้นกรอกอีเมล แล้วก็ใส่ password ค่ะจำนวน password กี่ตัวก็ได้ค่ะ ติ๊กไปที่ช่องสี่เหลี่ยม I am not a robot เสร็จแล้วติ๊กอีกครั้งหนึ่งที่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆค่ะ จากนั้นกด sign up ค่ะ จากนั้นก็จะมาเจอกับหน้านี้ค่ะ ในส่วนด้านบนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำการ save password ไว้ค่ะ โดยคลิกไปที่ Got it ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกลับไปที่ Gmail ของตัวเองค่ะ เข้าไปเปิดเมลของ Anyflip ค่ะ แล้วนำรหัส หก หลักนี้ไปกรอกไว้ในหน้า Anyflip ค่ะ จากนั้นกดไปที่ Verify Account ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสมัครเข้าใช้งาน Anyflip ค่ะ และถ้าอยากใส่รูปของตัวเองก็ให้เข้าไปที่ My Account ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นให้ไปดูตรงช่องสี่เหลี่ยม และจิ้มไปที่ดินสอ ก็สามารถที่จะไป select หรือเลือกรูปภาพได้เลยค่ะ หลังจากที่เราสมัครไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปอัปโหลด โดยเข้าไปที่ Quick Upload ค่ะ จากนั้นก็เข้าไปที่ Add a new book ให้เพื่อนๆทำการเลือกไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ ไปที่ Upload for พี ดี เอฟ ค่ะ เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราต้องการสร้างเป็น eBook ค่ะ เสร็จแล้วกด Open จะสังเกตได้ว่าฝั่งซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ เขาจะขึ้นเรื่องของ Title แล้วก็ Description ให้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนชื่อ Title หรือ Description ก็เข้าไปแก้ไขได้ค่ะ เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่ Save and Close ได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการสมัครใช้งาน Anyflip และวิธีการอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ให้กลายเป็น eBook ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ